สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่ อำเภอบางละมุงครับผมจังหวัดชลบุรี มาเบิ่งโคกหนองนาครับพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งการ ขุด โคกหนองนาหรือว่าขุดบ่อขุดสระ อยู่ที่บริเวณพื้นที่สูง นะครับแล้วก็เจอปัญหาอย่างแน่แล้วเขาต้องเตรียมการอย่างแน่ในการขุด บ่อ แล้วก็เวลาเราเจอในเรื่องของดิน นะครับ ดินบ่ดีหรือว่าดินก้นบ่อที่เพิ่นเอาขึ้นมา ไว้บริเวณคันบ่อในการปลูก ต้นไม้นี่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีการเตรียมการนี่จะเจอแบบนี้ครับนี่ ครับ ต้นไม้เฮาสิบ่เกิด เพราะว่าดินเบิ่งพี่น้องให้เบิ่งดินครับนี่ ดินมันสิเป็นดินดานบวกกับกรวดหินนี่พี่น้องบ่มีในเรื่องของ ธาตุอาหาร แต่ถ้าเกิดเรามีการปรุงดินดีๆนะครับนี่มีการปรุงดินแต่ว่าต้องใช้เวลาในอย่างน้อย แล้วก็ปลูกไม้ผล เฮาก็สิได้ แบบนี้ครับ มีฝรั่ง มีบักเขีย นี่พี่น้อง ในส่วนหนึ่งในการขุดโคกหนองนาพี่น้องสิ่งที่พี่น้องหลายๆคนนะหลายๆแปลงเจอก็คือ ในเรื่องของ การชะล้างของหนาดินหรือว่าการพังทลายของหนาดินนี่ของบ่อนี่เป็นแบบนี้ครับนี่ แต่ว่าจุดนี้ พื้นที่สูงครับอยู่ตำบลโป่งนี่ สูงหลาย แต่ว่าเพิ่นอยาก ขุดโคกหนองนาอยากสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ แต่สิ่งที่เขาเจอสิ่งปัญหาที่เจอที่บ่าวยุทธมาพ้อก็คือ นี่ครับบ่มีน้ำครับพี่น้อง อันนี้ขุดลึกลงไป7เมตรครับ7เมตรนี่พี่น้อง ด้านล่างเห็นไหมครับผม7เมตรแล้วมีน้ำอยู่นิดนึงครับ อยู่นิดนึง บัดที่นี้น้ำบ่มีเติม น้ำมาจากไสในการเติมลงบ่อ ต้องรอนะครับต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว นะครับต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวถ้าฝนบ่หลายหลี บ่ออุ้มน้ำบ่อยู่หรือว่าบ่อเก็บน้ำบ่อยู่ก็สิบ่มีน้ำแบบนี้แหละครับนี่ สิบ่มีน้ำแบบนี้เลย บัดทีนี้น้ำมาจากไสในการหดต้นไม้น้ำมาจากการเจาะบาดาลครับนี่ ใส่บาดาลสูบขึ้นมาแล้วก็ปล่อยหดต้นไม้โดยตรงเลยครับ หดต้นไม้โดยตรงเลย ซึ่งน้ำที่ขึ้นมาจาก ดินพื้นดินนี่ก็สิบ่มีในเรื่องของ สารอาหารเนาะบ่มีสารอาหาร บ่ก็ได้ผ่านกระบวนการในการพักน้ำเลย น้ำก็สิบ่มีสารอาหารต้นไม้ก็สิบ่งอกบ่งาม แต่ว่าก็จำเป็นล่ะพี่น้องในเมื่อเฮาต้องการอยากได้มันก็ต้องจำเป็นที่สิเอามาหดต้นไม้เพื่อที่ ให้ต้นไม้เขาอยู่รอดซะก่อน เฮามาบอกกันในเรื่องของการขุดบ่อพี่น้องเห็นบ่ครับในการขุดบ่อดินขนาดใดพี่น้องเมืองดินบ่พังเลยเพราะว่า มันเป็นดินแบบ แข็ง นะครับดินแข็งแล้วก็ ปนหินพร้อม ขุดลึกตั้ง7 เมตรพี่น้อง บัดนี้สิ่งที่เฮา เตรียมการไว้นั่นคือ การชะลอการพังของนาดินก็คือมีการ ปลูกตะไคร่นะครับเป็นบ่พี่น้องปลูกตะไคร่ก็ถือว่าซอยการชะลอ ของฝนเวลาตกลงมานะครับ มันก็สิ ชะลอหนาดินบ่ให้ดินพังลงได้นะครับนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ผู้ใดขุดโคกหนองนาก็ต้องเตรียมการแบบนี้แหละครับ และหนึ่งสิ่งนี่เขาก็ต้องมี ทางน้ำเข้าเด้อพี่น้องทางน้ำเข้าคือน้ำธรรมชาติต้องไหลเข้าบ่อเพราะว่าคันที่ใส่น้ำจาก พื้นดินอย่างเดียวหรือว่าใส่น้ำจากบาดาลอย่างเดียวคงสิบ่พออันนี้เพิ่นปลูกตะไคร้ไว้2ชั้นครับชั้นล่าง นั่นคือเป็นพื้นดินเด้อพี่น้องเป็นพื้นดินที่ ดินดั้งเดิมไหมดินดั้งเดิมแล้วก็เพิ่นก็ยก คู่ขึ้นมาอีกเขาว่าเป็นตะพักเป็นเบิมขึ้นมาอีก พี่น้องให้เบิ่งนี่แหละ เอาดินจากก้นบ่อเนี่ยครับมาถมบักสูงพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ถมสูง ที่ถามว่าเอาแร่ธาตุอาหารมาใส่บ่มีครับแต่ว่าเพิ่นปรุงเอา ไปที่นี่บริเวณขอบบ่อ เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่สามารถที่สิควบคุมในเรื่องของการขุด บอกแมคโครขุดในการเอาหนาดินไว้ได้เฮาก็ต้องมาแก้ไขปัญหา เอาเองแต่ว่าต้องใช้เวลาในจักหน่อย ทางโคกหนองนาอยู่บางละมุงชลบุรีเพิ่นก็มีการปรุงดิน นะครับปรุงดินโดยการใส่ อิหยังมาทีปุ๋ยคอก นะครับ นะปุ๋ยคอกใส่นี่นะวัชพืชเศษอิหยังต่างๆนี่แหละนะปลูกแล้วก็ปลูกมะเขือ นี่ก่อนที่สิได้ไม้ป่าเพิ่นปลูกไว้ด้านพุ่นนะครับเพิ่นก็ปลูกมะเขือไว้แต่กินซะก่อน แล้วก็เพิ่นใส่ยางรถยนต์นี่พี่น้องคุ้มไว้ด้านหน้า เพื่อที่ เวลาหดน้ำเวลาตัดหญ้าเวลาทำความสะอาดอย่างต่างๆสิได้ง่ายขึ้นนี่ครับและในการขุด ปลูกเพิ่นก็ต้องให้เป็นร่องแบบนี้พี่น้องในการกักเก็บน้ำ นะในการกักเก็บน้ำเวลาฝนตกมาคันเฮาเฮ็ดเป็นหลังเตา น้ำก็สิไหลถิ่มเบิดแต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นร่องเวลาฝนตกลงมาก็สิอยู่ในร่องแบบนี้นี่ครับคืออยู่ได้โดน แล้วเพิ่นก็สิมีการคุ้มฟางคุ้มดินเนาะ อันนี้เพิ่นเจอปัญหาหลาย เพราะหนึ่งดินเป็นที่โคกที่รุ่มเนาะ สองก็เป็นดินก้นบ่อพร้อม น้ำก็บ่ค่อยมี แต่ว่าเพิ่นต่อสู้หลายพี่น้องขยันคัก นี่ ระบบน้ำเพิ่นวางไว้ทั่วสวนเลย นี่ปลูกทุกอย่าง ผักชีฝรั่งก็ปลูก แล้วก็ถั่วก็ปลูกนี่พี่น้อง ถั่วเพิ่นก็ปลูกจั่งซี้ละนี่ นะครับ ใส่วงบ่อวงไอ้ <laughs> ยางรถยนต์ครอบไว้เลย อันนี้ก็ใช้เวลาปลูกโดนนี่ได้พี่น้อง อันนี้นี่ชลบุรีนี่ฝนตกดูครับ พายุเข้าก็เลยเฮ็ดให้หม่องนี้ชุ่มได้จักหน่อยนี่ ก็ถือว่าผ่านมาแบบสาหัสพอสมควร นี่เป็นการปลูกข่านะครับ เนี่ย ส่วนมากเพิ่นสิเน้นฝรั่ง ฝรั่งนี่ในการปลูกบริเวณขอบบ่อนี่ฝรั่งสิได้กินผลเร็วพี่น้อง ได้กินหน่วยเร็ว เพราะว่าใส่กิ่งตอนในการปลูก แล้วก็มีมะเขือเนาะ ส่วนระบบน้ำเนี่ยวางท่อ PE แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ ถามว่ามีน้ำบ่พี่น้อง ยากอยู่ครับ เพราะว่าน้ำมันนี่ ปัญหาที่เจอมันหลาย เพราะว่าเป็นพื้นที่สูงมากๆเลยนะครับ นี่บ่าวยุทธผ่านมาก็เลยเอามาเก็บข้อมูลให้พี่น้องได้ไปปรับปรุงกับบริบทพื้นที่เจ้าของ เพิ่นบอกว่าถ้าขุดแล้วเนี่ยพี่น้อง ใจนี่สำคัญเด้ เพราะว่าสิมีถึงมีทุนมีหยังหลายปานใดก็ซ่าง ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้ว ใจบ่ถึงนี่เฮ็ดบ่ได้ครับ เพราะหยังว่าติมันต้องต่อสู้กับสภาวะอากาศ ความแห้งแล้ง สิ่งแวดล้อมหยังหลายๆต่างๆ แม้นถึงสิมีเงินทุนก็ซ่าง แต่ว่าคันใจบ่ถึงหรือว่าคันใจบ่ฮ้อนนี่ เอาเบ้าใจใส่อีหลีนี่คือจบครับ บ่มีน้ำเลยเด้พี่น้องนี่ ขุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับ เดือนพฤศจิกาปี 64 ครับ นับมานี่ถึงเดือนสิงหาแล้วนี่ นี่ครับ จะครบขวบปีแล้ว ยังบ่มีน้ำเลยพี่น้อง ปัญหาที่เจอคือเรื่องน้ำ และดินก็บ่ค่อยดีพร้อม แต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่บ่าวยุทธเห็นก็คือ ความวิริยะอุตสาหะของเพิ่นนะครับ อดทนขนาดพี่น้อง เพิ่นต้องไปเอาน้ำมาจากที่อื่นนะ ใส่รถมาหด ส่วนระบบน้ำวางไว้ดีครับพี่น้อง แต่ว่าหากบ่มีน้ำ ระบบน้ำนี่วางไว้ดีมากๆเลย บักสีดานี่ก็ปลูกออกหน่วยดี โชคดีนะพี่น้องเพิ่นได้ฝนครับ คันบ่ได้ฝนเนี่ยก็คือเกมอ่ะพี่น้อง แต่บ่มีฝนเนี่ยก็คือเกมเลย แต่ว่าน้ำนี่คันสิมาเติมลงบ่ออย่างเดียวเพื่อที่สิให้น้ำขังไว้ในบ่อนี่ก็บ่มีประโยชน์หยังครับ ถามทาง เจ้าของแปลงแล้วถ้าน้ำมาเติมลงในบ่อให้น้ำเต็มมือซื้อนี่ก็บ่มีประโยชน์หยังเพราะว่าบ่อหนึ่งยังพันในหูครับว่า บ่อนี่มันเก็บน้ำอยู่บ่อมันอุ้มน้ำอยู่บ่อครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ผลประโยชน์เลยคือน้ำเนี่ยเอามาใส่ในการนี่แหละครับ หดต้นไม้นี่แหละ ปลูกพริกปลูกมะเขือ ให้พี่น้องในเบิ้งบ่แม่นว่ามันสิสวยงามเสมอไปได้พี่น้องในการทำโคกหนองนา ต้องเจออุปสรรคต้องเจอปัญหาอย่างหลายอย่างแต่ก็คันเฮาบ่มันคันเฮาบ่สู้ คันใจบ่ มั่นคงบ่ศรัทธานี่ ยากอยู่เด้ครับที่สิสำเร็จ เห็นความสำเร็จที่สวยงาม ที่เฮาเห็นใน YouTube หรือว่าเห็นใน เฟซอิหยังต่างๆเนาะ นั่นก็คือ กว่าเพิ่นสิสวยงามขนาดนั้นเพิ่นก็ต้องผ่านอิหยังมาหลายนี่พี่น้องให้เบิ่งพูนครับ แท่งน้ำที่ตั้งอยู่พูนในการสูบน้ำขึ้นมาด้านบนแล้วก็ปล่อย หดน้ำต้นไม้โดยการผ่านสปริงเกอร์นะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งนี่พี่น้องเห็นบ่ ทุนที่เพิ่นลงกับ อิหยังอะ อุปกรณ์ เพื่อความง่ายสะดวกสบาย ในการใน หดน้ำต้นไม้สปริงเกอร์ท่อ PE นี่ก็หลายบ่แม่นหลายๆบาทได้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆนี่หลายบาท แต่ว่า สิ่งที่มันได้ผลประโยชน์เนี่ยกลับคืนมานี่มันยังบ่ทัน ได้เท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นได้คือจังว่าแหละเพิ่นมีความสุขแต่ว่าใจเพิ่นแน่วแน่ครับ เพิ่นบ่นี้ไปมีปัญหาในเรื่องของปัจจัย เพราะว่าเพิ่นก็มีธุรกิจของเพิ่น นะครับบ่าวยุทธพ่อก็เลย เก็บภาพมาฝาก นะครับในการต่อสู้ของเพิ่น สิ่งที่ได้อยู่ได้กินก็คือนี่นะครับพริกมะเขือ ส้มโอนี่เพิ่นก็ปลูกไว้นี่ครับงาม ส้มโอนี่ก็ถอดยอดดี ก็เป็นพืชหรือว่าเป็นต้นไม้ที่มันเหมาะกันกับ แปลงหรือว่าเหมาะกับสภาพดินก็ให้พี่น้องได้เอาไปปรับใส่หรือว่าเอาไปเบิ่งครับว่า จุดใดแน่ที่เฮา มันคือของเฮาหรือว่าเฮาต้องไปปรับใส่นะครับหรือว่าสิ่งที่เฮาเจอเพิ่นก็เจอคือกันครับพี่น้อง อันนี้อยู่ชลบุรีนะครับชลบุรี อำเภอบางละมุง นะครับ ต้นไม้กล้วยก็ยังบ่ทันได้งามเลยพี่น้องนี่ ตั้งขุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับ นี่มาเข้าเดือนสิงหาแล้วจะครบขวบปีแล้ว น้ำในบ่อก็บ่มี แต่ภาษาอีสานเอิ้นว่าครับขุดบ่อเลี้ยงแง่บ่วะนะครับนี่เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง หลายๆคนหลายๆ คำโบราณเพิ่นว่าขุดบ่บ่มีน้ำขุดบ่อบ่มีน้ำขุดไว้ให้เลี้ยงแง่นะครับ คือมีแต่บ่อลม นี่ครับ บ่แม่นว่าขุดบ่อเราสิมีน้ำเด้พี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งครับว่าบริบทพื้นที่ของเฮาเป็นจังใดเบิ่งบริบทพื้นที่เพิ่นครับ พู้นน่ะ คือปานภูเขาครับ มันเป็นที่สูงหลาย เพราะว่าบริบทพื้นที่แต่ละที่มันบ่คือกัน ฉะนั้นแล้วบ่แม่นว่าขุดสระแล้วสิได้น้ำเด้พี่น้อง มันต้องมีหลายๆอย่าง องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเฮาสิมาเฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเพิ่นใช้งบประมาณหลาย ฉะนั้นแล้วนะ เฮ็ดให้มันเข้ากับ เขาเอิ้นหยัง เข้ากับปัจจัยของเจ้าของ เข้ากับความสามารถ เข้ากับบริบทพื้นที่เจ้าของเด้อพี่น้องนะครับ นี่ก็บ่าวยุทธก็เอามาให้เบิ่งนะ ถ้าเกิดเจอจังซี่นะครับ เนี่ย ในการขุดบ่อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบลาดเอียงแบบนี้แหมพี่น้อง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเฮาคุยกับแมคโครได้หยังต่างๆได้ เฮาก็น่าจะเฮ็ดเป็นแบบพื้นที่ให้มันเสมอจักหน่อย แต่ว่านี่เพิ่นเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ เห็นบ่ สูงแล้วเอียงลงมาพี้นะครับ แต่เฮาปรับเป็นพื้นที่ให้มันเสมอจักหน่อยนี่ก็จะดี ก็แล้วแต่เจตนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทีนี้บ่าวยุทธเว้าให้ฟัง แต่เป็นสวนบ่าวยุทธเองนี่สิปรับให้มันเป็นพื้นที่ราบนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้งบประมาณอีก หรือว่าเจตนาของเพิ่นอาจสิน้ำให้มันไหลลงข้างล่างก็บ่จักนะครับ แต่จริงๆแล้วน่าจะให้มันไหลลงสระเนาะ กล้วยก็ยังบ่ทันได้งามเลยพี่น้อง นี่แม่นกล้วยไข่นี่ กล้วยไข่ก็ยังบ่งามเลย บ่ทันได้ มันเป็นดินก้นบ่อ ดินก้นสระครับ แต่ว่าส้มโอนี่ รู้สึกว่าแทงยอดดี พุ้นนะ นะครับ ทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคพี่น้อง หลายๆท่านอาจจะเจอเนาะ ในช่วงนี้ฤดูฝนพี่น้อง ฤดูฝนเข้ามาหลาย หลายๆพื้นที่เจอสภาพน้ำมากนะครับ หรือว่าน้ำหลาย โอ้ บ่าวยุทธอยากให้น้ำมาอยู่หม่องนี้เด้นี่ น้ำผู้ใดหลายๆนี่ ก็สงสารเพิ่นคือกันครับพี่น้อง เห็นใจเพิ่นคือกัน เบิ่งต้นไม้ก็เริ่ม ต้นไม้ที่เขาต้องการการดูแลจากเจ้าของแปลง คือว่าไงว่าเขาจะกินนำเฮานี่แหม นี่ต้นบักเขือ ต้นบักพริกนี่ บ่หดมื้อสองมื้อนี่ก็เหี่ยวเด้พี่น้อง ใบกรอบลงหมดแล้วนี่ นี่ครับนี่มึง ก็เริ่มเหี่ยวกรอบแล้ว ถ้ามีน้ำมาเติมเนาะพี่น้อง คันน้ำเต็มสระนี่ ความสวยงามหรือความสมบูรณ์สิเกิดขึ้นหลาย หลายบักคักครับ อยากได้น้ำทั้งที่เพิ่นบ่ต้องการน้ำนะ ที่มันไหลถิ่มแม่ โอ้ย นี่แม่มาเติมลงให้เพิ่นนี่ เพิ่นมีทั้งหมดสามสี่บ่อนี่พี่น้อง หังบ่มีน้ำเลย เบิ่งครับ ถ้ามีน้ำมาเติมลงในนี่นะพี่น้อง มันสิมีความสวยงามขนาดนะครับ มึงบักเขียเพิ่นก็ต่อสู้ได้พี่น้องบักเขียก็ได้ นี่ระบบน้ำของเพิ่นนี่ครับนี่บ่มันสูบน้ำขึ้นในถังนี่ ถัง4ถังประมาณ 2-3,000 ลิตรนะครับ มีอยู่4ถังมันก็สิปล่อยไหลลงมา แต่ว่าตอนนี้บ่าวยุทธบ่ฮู้ว่ามันมีน้ำอยู่ในถังหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่นบอกว่าน้ำบ่ค่อยดีครับเพราะมันเป็นพื้นที่สูง น้ำอาจสิบ่หลายนะครับน้ำใต้พื้นดิน เห็นความตั้งใจของเพิ่นแล้วก็นับถือในหัวใจครับพี่น้อง นับถือในแรงศรัทธา ในศาสตร์พระราชาของเพิ่นนะครับ โอ้บักเขีย ก็เป็นหน่วยให้เพิ่นอยู่พี่น้องบักเขียก็ได้ เบิ่ง เป็นพื้นที่สูงสูงหลายครับพี่น้อง สูงหลายสูงแห้ง นะครับ ถ้าเป็นเฮาก็จักสิต่อสู้ได้คือเพิ่นบ่นะครับพี่น้อง เพราะว่า <laughs> บางครั้งสายป่านในการ support อาจสิบ่หลายแต่ว่า เพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ต้องใส่ เพิ่นหยัง ใส่ในเรื่องปัจจัยหลายนะพี่น้อง เพราะเพิ่นเฮ็ดหลาย แต่ว่าสิ่งที่บ่าวยุทธมาพ้อมาเจอคือ นี่แหละครับเอาปัญหาหรือว่า เพิ่นบ่ได้มองถึงปัญหาแต่เอาปัญหามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าเจอปัญหาแบบนี้ต้องแก้ไขจั่งใด นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้พี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนที่ กำลังสิเริ่มเฮ็ด เนาะหรือว่าเฮ็ดมาแล้ว บ่มีน้ำไหลหือต้นไม้บ่งาม หรือเขาเรียกว่าเรียกร้องความสำเร็จเร็วไหมพี่น้องแต่ว่าบางครั้งเนี่ยบ่เบิ่งในเรื่องของธรรมชาติภัยธรรมชาติหรือว่าบริบทพื้นที่ไหมเฮาจะฟ้าวเรียกร้องครับต่อสู้ไปซะก่อน นี่ก็เลยเอาบริบทพื้นที่เอา ภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละว่าเพิ่นก็ยังต่อสู้ เพิ่นก็ยังดิ้นรน เอาให้มันรอดนะครับ นี่ ขุดสากับบ่มีน้ำนี่ครับมีส่ำนี้ล่ะ น้ำอยู่พื้นดินนู้นอยู่ก้นบ่อหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็ยังต่อสู้เพิ่นก็ยังอยากให้มัน สวยงามอยากให้มันรอดเพิ่นก็ยังมีความหวังครับฉะนั้นแล้วพี่น้องคนเฮาก็อยู่ด้วยเรื่องของความหวัง เฮาก็ต้องอยู่ความหวังคือกัน เนาะ นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศ ในการเอาต่อสู้ในเรื่องของธรรมชาติโดยการสร้างความสีเขียว เกิดความเขียว ในบริเวณพื้นที่ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม โอ้ ถ้าเป็นบ่าวยุทธนี่ พี่น้องเอ้ย สวยวะนี่ <laughs> นะครับ เอาเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนนะครับเด้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ เอามาฝากพี่ตอนน้อง ไปเจอหม่องใดสวยหม่องใดงาม เจอหม่องใดที่เป็น สิ่งใดที่มีประโยชน์สำหรับพี่สำหรับน้องบ่าวยุทธก็จวดนะครับ เอามาจวดเอาลงมาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง เพราะว่าบ่าวยุทธก็มีโอกาสได้เดินทางไป มีโอกาสหลายก็พี่น้องเนาะหลายๆคนก็เลยนำภาพบรรยากาศหรือว่านำ นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวพี่น้องโคกหนองนานี่แหละ มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้เป็นโคกหนองนาโซนภาคตะวันออกนะครับ บางละมุงนะครับบางละมุง ชลบุรีพัทยาเฮานี่แหละนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับผมฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องให้กำลังใจในเด้อนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ